เสบียงเตรียมให้แม่ค่ะ ให้กินกับกาแฟ ลูกสาวซื้อมาฝาก Yai Lin ค่ะ ซื้อจากที่ทำงาน เอามาฝาก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใน Yai Lin ก็อยากกินอะไรหวานๆนะคะ ก็เลยสั่งปังเย็นกันนะคะ มาเป็นในรูปแบบถ้วยแบบนี้น่ากินมาก ปังเย็นนมชมพู แล้วก็มีท็อปปิ้งด้วยเจลลี่ ขนมปัง แล้วก็มีคอนเฟกต์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยร้านนี้ร้านประจำสั่งกินบ่อยมาก อันนี้แก้วละ57 บาทนะคะ อร่อยมากเลย กินกับ Yai Lin เป็นประจำ ทดแทนน้ำแข็งใสได้นะคะ อร่อยจริงๆ นี่ ดูสิคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยนี่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นสตรอเบอรี่ นี่ค่ะ โอ
จริงๆแกะอันนี้ออกก็ได้เนาะไอ้ที่เขาคาดเอาไว้หรือไม่เป็นไร
้ ใช่ นี่ค่ะ ของโปรด Yai Lin นะคะ Yai Lin นะชอบกินมาก วันนี้ร้อนด้วยเนาะ
ร้อนไม่ไหว
อากาศร้อนใช่
จริงๆแล้วเมื่อเช้าว่าจะไปซื้อเครื่องทำใสกินแต่ เพราะขี้เกียจอากาศมันร้อนด้วยอะไรด้วยเหนื่อยไปอะจ้ะ
ขี้เกียจ <laughs> นี่ค่ะ ดูสิ
เปิดเลยนะ
ดู เปิดเลย โอ้ น่ากินมาก ดู โอ้โห ไหน Yai Lin ลองดูด ชื่นใจสักคำหนึ่งสิ
โอ้ยรับรอง
จุ่มไป
อืม
ชื่นใจไหม
สุดๆนี่แหละมีวันเนี้ย
ดีใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ นี่ ถ้าจะกินก็ช้อนตักนะคะ เขามีช้อนมาให้ด้วย ของโปรด Yai Lin สั่งบ่อยนี่ นี่นะคะ เยลลี่ อร่อย ร้อนๆเนาะ กินอย่างนี้อะเนาะ
แล้วร้อนพอกินเย็นเข้าไปนี่โอ้โห อืม
นี่ค่ะ
อือหือ
ชื่นใจ สุดยอด very good ขนมปังก็อร่อยนะ นี่เป็นไง ท็อปปิ้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โห น่ากินมาก อร่อย เยี่ยม
ฟิน
ฟิน